เจ้าคือไปไวแท้ โอ้ยยังอยู่สั่น อย่าเฟิ่มไปห่วยมานั่งเบิ่งข่อยกินข้าวซะก่อน อืม เผ็ดตัวล่ะ อืมเผ็ดเผ็ดเผ็ด จอบสมล้นว่าซั่นว่านี่จอบอีหยังสมล้นอยู่นี่บ่มีดอกสมล้น สมมันน้อยๆมีแต่บักแตงโมล้น เนาะลุงไล่เนาะ เผ็ด เผ็ดเป็นให้ น้ำตาลย้อยกัน มงมนมงมนสวัสดีจ้าอัน สิให้เอิ้นว่าจั่งใดหือนี่อันเอิ้นเอิ้นพี่เอิ้น เอิ้นพ่อหือเอิ้นอัน <laughs> พี่วงมนบ่ให้เอิ้นพี่วงมนบ่แม่นบ่หือจั่งใดจ้า เอิ้นพี่เด้เนาะ ให้เอิ้นพี่เด้เนาะ บักโม่ลน มาสร้างว่าเอาอีหลีตัว ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะอ่า พี่วงมน อืมอืมแซ่บอ่ะ แซ่บแซ่บแซ่บ อืม น้ำจิ้มวุ้นเส้น ลูกในหัวสวัสดีครับลูกในหัว แป๊บหนึ่งเด้อแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ขอจัดเสบียงอาหารก่อน ในหัวมากินเขาก็แม่ลูก โอ้ยน้องสาว น้องสาวแจนแวน ยืนยังยืนยัง น้องสาว ที่ไปต่อยอดให้นะนะว่ามันยังดอกยืนละยัง ยื่นหรือยังยื่นหรือยัง เดี๋ยวจะไปต่อยอดให้สันเดียวว่ามันยังดอก สิได้สิได้ได้พินเร็วๆน่ะนะว่ามันยัง ตัวเอสมาแล้วว่าสันว่าโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ ได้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  ตัวเอสมาเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ แสดงว่ายื่นแล้วผ่านแล้วถ้าตัวเอสมา มาในหัวลูกสุคนสุขูสุคนเด้อ มากินข้าวนั้นมากินข้าวนะแม่ สวัสดีทุกบ้านนะสันว่า